พอได้ยินว่าจะมีหนังเรื่องที่ สาม ของ Knives Out ออกมา จ๊อบก็อยากดูมากๆ เลือดนักสืบในร่างมันสูบฉีด อยากจะไขคดีไปกับเบอนัวบลอง Wake Up Dead Man เป็นภาค สาม ที่สนุกไม่แพ้ภาคแรก และสนุกกว่าภาค สอง อย่าง Glass Onion มากๆ ด้วยเทคนิคการเล่าเรื่องที่กระชับฉับไว มีชั้นเชิงสไตล์ whodunit แบบสมัยใหม่ เล่าเรื่องของศาสนาในมุมมองของคนในและคนนอกได้อย่างชาญฉลาด ทำให้เราเห็นอกเห็นใจตัวละครไปด้วย หวาดระแวงไปด้วยว่าจะโดนคนไหนหลอก และยังใส่มุกตลกให้ได้ขำไปตลอดทั้งเรื่อง ขบวนนักแสดงก็ขนกันมาเยอะอีกเช่นเคยค่ะ Daniel Craig Josh O'Connor Glenn Close Josh Brolin Mila Kunis Jeremy Renner แล้วก็อีกมากมาย และแน่นอนว่าต้องมีเสียงของ Joseph Gordon-Levitt ด้วย แต่สิ่งที่ต้องยกให้เป็นจุดขายก็คือปมปริศนาที่รอให้เราไข ซึ่งไรอันจอห์นสันผู้กำกับและผู้เขียนทำดีมาก โปรยเงื่อนงำให้เราตามเก็บตลอดทาง เดาทางหนึ่งเฉลยไปอีกทางหนึ่ง จนถึงฉากเฉลยปมในตอนท้ายก็ยังไม่หยุดลุ้น ใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูใน Netflix นะคะ